โอเซอร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nkioo Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำใช้คำว่า มาบอกเล่าประสบการณ์แล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับ POE 2 ใน patch อะไรวะ ไม่รู้จะไม่ได้ The Abyssal something นะครับ ขึ้นรูปเลย โอเคนะครับ คือผมจะมาบอกเล่าประสบการณ์ของการที่ได้เล่น Blood Mage สาย Critical แล้วก็เล่นไปในส่วนของBlack Flame นะครับ นี่คือ Covenant หลักที่ผมจะมาใช้ แล้วผมจะปรับปรุงทุกอย่างให้มันมาเข้ากับ Black Flame Black Flame คืออะไร Black Flame คือการที่ เรามาอัพ node ที่ผมชี้อยู่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผมมันคือ node ที่จะทำให้ เวทมนต์ ไฟของเรากลายเป็นไฟสีม่วงสุดเท่อลังการนะครับผม โดยมันจะเปลี่ยน damage Fire ของเราให้กลายเป็น damage Chaos นะครับ ซึ่ง ผมลองทดสอบดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น node ของฝั่ง Chaos ที่เพิ่ม damage นะครับผมหรือเป็น Fire อย่างอันนี้นะครับ ก็จะติดทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถรีด damage มาได้ทั้งจากของ Fire Damage แล้วก็ Chaos Damage นะครับ โดยอันหนึ่ง ถ้าจะพูดถึงตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นผมไม่ได้อัพมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผม ดังนั้นเราต้องใช้ตัวช่วย นั่นก็คือ หน้าเว็บ หน้าอันนี้ นะครับอันนี้เรามาทำงานกันในนี้ดีกว่านะครับ โดยเริ่มแรก ผมที่อยากจะใช้ Black Flame Covenant เป็นอย่างมากก็รีบพุ่งทิ้งดิ่งมาก่อนเลยนะครับผมโดยเราจะอ้อมมาทางนี้นะ เพราะว่ามันได้ Spell Damage นะครับ build นี้สำคัญที่ damage มาก ๆ ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ skill 2 skill ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงในภายหลังนะครับ ตอนนี้เราก็อัพ INT มาก่อน เพราะว่า INT เนี่ยครับ ถ้าเราอัพยิ่ง INT เยอะเราจะยิ่งได้ mana เยอะ มันก็เหมาะกับนักเวทดีนะ แต่ถ้าใครได้ชุดที่ ช่วยเสริมสร้างชีวิตที่ดีขึ้นด้วย stat อื่นก็อาจจะไปอัพอันนั้นก่อนเพื่อที่จะใส่ชุดก็ได้นะครับ เราจะเน้นไปที่ status เป็นหลักนะครับผมเราจะอัพ INT ล้วนมาจนถึง Black Flame เลย เมื่อเราจบอัพถึง Black Flame ปุ๊บ เราจะใช้ spell ไฟ ให้เป็น Chaos ได้แล้ว เราก็จะมาอัพ นี่ครับ Void อัพให้เต็มเลยครับ มันจะได้ Chaos Damage มาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงอันนี้ครับ ได้ Chaos Damage มาด้วย แต่ว่าเราจะเสีย Chaos Resistance เมื่อเราโดนCurse นะครับ เราก็จะ ไม่แคร์ครับ เพราะว่าเราจะ ทำ damage ให้แรงที่สุดโดยที่ไม่โดนฆ่านะครับ เมื่อเราอัพอันนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมแนะนำว่าให้ เลี้ยวมาลงอันนี้เลย นะฮะ เพราะว่ามันจะได้ ทั้ง spell damage แล้วก็ cast speed ด้วยนะครับผม มันถือว่าเป็นของดีที่อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ แนะนำมากๆ ส่วนต่อไปนะครับ เราจะเลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ <coughs> มาทางนี้ เพื่อที่จะมาเอา Chaos เช่นกัน ช่วงต้นเกมนี้ผมบอกเลยว่า เราเน้น Chaos Damage มากๆ แต่เราไม่ต้องอัพอันนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะไม่ได้ช่วยเสริมสร้างชีวิตเราแล้วเมื่อถึงช่วงเลเวลที่ 23 เราจะอัพถึงแค่นี้พอ เพราะว่าตอนนั้นเราน่าจะได้ skill หลักของ Fire Damage Chaos แล้วนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเลี้ยวมานะครับ เลี้ยวมาในฝั่งของตรงนี้นะครับ นี่เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เราจะมาให้ถึงนี่เลย ตรง status นี่สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามที่ใจเราจะปรารถนาตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้มาที่นี่ เพราะว่าเราจะได้ extra chaos damage จากสิ่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใคร รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายเกินไปนะครับ <laughs> ชีวิตง่ายเกินไป นี่ครับ Chaos Inoculation อ่านถูกไหมไม่รู้นะครับผมมันจะกัน damage Chaos ได้ ซึ่ง ผมแนะนำให้อัพท้ายเกม เพราะว่ามันจะมีของที่มาสนับสนุนสิ่งนี้อยู่ นะครับ เราไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ใครชีวิตยากยากนะครับหรือพลังชีวิตคุณจะเหลือ1นะครับ แล้วในช่วงเนี้ยประมาณเลเวลประมาณนี้ผมว่าเราน่าจะได้ node ของ Blood Mage กันแล้ว นะครับ เราก็จะมาดูกันที่ node ของ Blood Mage นะครับ ซึ่งสายเนี้ย มันจะเน้น cri ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ผมเน้น แต่ว่าเราจะเริ่มกันที่ node นี้ก่อน node นี้บอกว่าเมื่อเราใช้ spell นะครับ เราจะดูดเลือดขึ้นมาได้นะครับผม ซึ่งมันดีมาก เราควรอัพอันนี้ก่อนมากกว่า แต่ตอนที่ผมเล่นผมอัพอันนี้ไปก่อนนะ Crit Chance นะครับ ซึ่งไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพ cri เลยเนี่ยพอเราอัพ pure damage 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 มาเสร็จปุ๊บตอนนี้เราจะหมดแล้วนะครับ เราจะไม่เหลือ chaos อะไรให้อัพแล้วนอกจาก node ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ node นี้อันตรายไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าทุกครั้งที่เราร่ายเวทเราจะเสียเลือด 3%นะครับ จาก maxทั้งเสียทั้งเลือดทั้ง Energy Shield เลยนะครับ ก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าเราบอบบาง เราเป็นนักเวทผู้บอบบางโดนตีทีเดียวก็จะตายอยู่แล้ว แล้วเรายังจะมาอัพอะไรแบบนี้อีกนะครับ เราก็จะงานงอกขึ้นได้เยอะนะครับ เราก็เลยจะยังไม่ไปตรงนั้น เพราะว่ามันต้องการของมากๆ ผมก็จะเลี้ยวมาในส่วนของ การแก้ข้างหน้านี่นะครับ เราจะมาอัพให้มัน เชื่อมโยงกันโดยเราจะเชื่อมให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะมาอัพนี่นี่นี่เพื่อเอา spell damage 8%ของทั้ง 3 อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ spell damage 16%กับ int 10นะครับ แล้วก็ขึ้นมานี่เอา chaos damage ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาลบอันนี้ออก ตรงนี้อาจจะต้อง ไป skill กันเอานะครับ แล้ว skill ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบในภาพนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ทั้ง spell damage ที่เพิ่มขึ้น int 10ซึ่งเราเสีย int ไปประมาณ 20 จากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเพิ่มตรงนี้แค่ 10 มันก็อาจจะต้องมานั่ง wait หาของเพิ่ม int ไหมถ้าเกิดทุกคนอัพ skill level ไปได้ไกลนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นี่ Critical Overload ของดีมากนะครับ อัพไปเลยนะครับ มันจะได้ทั้ง crit spell แล้วก็ crit dam นะครับ แล้วก็เก็บ point มาอัพตรงนี้1 cri ตรงนี้อีก1 cri นะครับ แล้วก็ หมดแล้วมั้งขอ search แป๊บนึงนะครับจำไม่ได้ว่า cri อยู่ตรงไหนอีกนะครับ อันนี้จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผมจะอัพ Critical ให้หมดเลยนะครับ ทั้ง Critical Damage อันนี้จะเป็น Critical Spell Damage นะครับ กับ Critical Chance for Spell นะครับผม เราจะเป็นนักเวทที่ Critical ได้นะครับ Critical คือการ ตีติด cri แล้วคูณ Damage เพราะว่าตัว Blood Mage เนี่ยฮะ เขาเก่งด้าน cri นะครับผมก็เล่นลองเล่นเน้น cri ดู แล้วหลังจากนั้นเราก็น่าจะ ช่วงเลเวล 48 นี่ผมคิดว่าน่าจะจบAct 3 ได้แล้วนะครับ ซึ่ง Act 3 มันเราจะสามารถไปท้าทาย Dungeon Chaos ได้เราก็จะได้แต้มอีก 2 แต้มใช่ไหมครับ เราก็จะมาอัพตรงนี้ เพื่อเอาเพิ่ม เปลี่ยน base cri chance ให้กลายเป็น 15% นะครับผม เมื่อคำนวณดูแล้ว 15 นะครับ บวก 12 ใช่ไหม แล้วก็ บวกตรงนี้ 25 นะครับผม แล้วบวกตรงนี้ 10 10 10 คือโดยรวมแล้วผมคำนวณได้ประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเมื่อเราถูกตีผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านผิดไหมนะ แต่เมื่อเราถูกตีไอ้ node เนี้ยจะไม่ติดนะครับผมดังนั้นเราก็เลยจะ ใช้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่โดยรวมแล้วเปอร์เซ็นต์ของเราก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จากตรงส่วนนี้นะ นี่ นี่มีทั้งหมด 3 ส่วนนะครับสำหรับสาย cri เวทนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมาลุยกันที่ Chaos Damage ต่อ เฮ้ย ก่อนอื่นผมต้องโยกกลับไป skill ก่อน เพราะว่าตอนนี้เราอัพแผง skill มาไกลเกินไปแล้วนะครับ มือใหม่หัดสอนนะครับ <laughs> มือใหม่หัดสอน โอเค นี่เมื่อกี้ขึ้นอยู่ว่าโอเคขึ้นนะขึ้นนะ เดี๋ยวนะถือว่าเรียบร้อยนะ โอเคครับ เราก็จะมาพูดถึงช่วง skill กันก่อนนะครับผม โดยช่วง skill เนี่ย ที่ผมอัพไปจนถึง Black Flame ใช่ไหมครับ Black Flame Covenant ตรงนี้ เราก็จะมาทำการ ใช้ skill ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ Fireball จะช่วยเราได้มากนะครับ เปิดอันนี้เพื่อเป็นการช่วยประกอบการความเข้าใจนะครับ เป็น skill level นะ คือในช่วงแรกล่ะครับ เราจะใช้ Fireball เป็นหลักนะครับ ในการทำ damage กับ Living Bomb นะครับ ก็คือ Living Bomb เนี่ย มันจะป้ายขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำ damage ใส่มอนนะครับ
Living Bomb plants a seed of fire within the target.
แล้วหลังจากนั้น
Killing the target or dealing enough damage to it
มันจะ drop อนูหรือก็ คือ
causes the seed to explode and leave behind a fire infusion.
Fire Infusion นะครับผมซึ่งเป็นระบบใหม่ใน patch 0.3 นี้นะครับ แล้วเมื่อ Fireball ได้รับ Fire Infusion นะครับ มันก็จะแตกกระจายนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ดูนะครับ นะครับแล้วพอหลังจากนั้นเราได้ gem ขั้น 5 มา เราก็จะมาใช้ Ember Fusillade คู่กับ Fireball นะครับผมจะกลายเป็น combo ระเบิดภูเขาเผากระท่อม โดยเราจะป้าย
Living Bomb plants a
Living Bomb ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไล่ Ember Effusal ไว้ 3 ครั้งโดยประมาณนะครับผมซึ่ง Ember Effusal เนี่ยผมจะใช้คู่กับ สิ่งนี้ครับ Multi Shot นะครับซึ่ง Multi Shot นี่จะช่วยให้ เราสามารถยิงเวทออกมาได้หลายนัดขึ้น แต่ว่าจะสูญเสีย damage ไป ซึ่งมันเหมาะกับการเคลียร์ม็อบเป็นอย่างมาก และผมแนะนำมากๆนะครับ แล้วในส่วนของอีกหนึ่ง skill เพราะว่าช่วงแรกเราจะใส่ได้2 skill นะครับ นั่นก็คือ Unleash นะครับ เราจะใส่คู่กันเป็นMulti Shot กับ Unleash ซึ่ง Unleash เนี่ยมันจะแบบว่า ให้ใช้ได้ไม่บ่อย แต่ว่า นั่นเหมือนแบบว่านานๆใช้ทีแต่ใช้แล้วดีมากนี่ ซึ่งเป็น combo 3 ชุดนี้เลยนะครับ Fireball ใส่ Multi Shot กับ Unleash นะครับผมส่วน Ember Infusal นั้นผมก็ใส่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะใส่เป็น Multi Shot อันนี้ผมไม่มี Multi Shot 1เหลือแล้ว ผมใช้เป็น Multi Shot 2แทนก่อนแล้วกันนะครับเลเวลมันเยอะไปแต่ว่าใช้อันนี้ก่อนได้นะครับ Multi Shot เลเวล1แล้วก็ ช่วงแรกผมใช้เป็นเอ้ามันยังอยู่ใน skill หลักผมอะไรไง นี่ครับ Considerate Casting นะครับผม มันจะช่วยให้ damage แรงขึ้น แต่ว่าเวลาในการไล่จะลดลง นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเป็นอัพ Cast Speed ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มาปิดตรงนี้แล้วเราก็จะได้กลับมาไล่ไว แบบนี้นะครับ นะฮะ ตามนั้น อันนี้คือช่วงต้นเกมนะครับผมหลังจากที่เราได้ skill gem 3มาเราก็ค่อยมาใส่พวกอย่างเช่นว่าefficiency นะครับใช่ป่ะอ่านถูกป่ะ efficiency นะครับ อันนี้จะช่วยให้เราใช้ mana น้อยลงแล้ว เราจะไม่ต้องมากังวลเรื่อง mana แล้วเราก็ไปอัพ stat ให้เข้ากับชุดไปก่อน เพราะว่าช่วงแรกยัง trade ไม่ได้นะครับ เราก็จะใส่เป็นพวก efficiency ไหมหรือว่า ตอนที่เราใส่ considerate cast เนี่ย เราหา cast speed ไม่ได้จริงๆ เราก็จะมาใส่นี่แทนนะครับ rapid casting อะไรทำนองนี้นะครับ เพื่อที่จะได้กลับมา cast เร็วเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะสามารถ cast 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 แล้วเราก็หลบ แล้วก็ปล่อยมันยิงได้ เราเล่น combo แบบฟึบฟึบฟึบกลิ้งหลบ แล้วจากนั้นก็ยิง fireball ไปด้วยอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่ง Unleash มันจะรอเนี่ยประมาณ 2 วินะครับ แบบเราไล่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ยิง Unleash ก็จะเป็น0แล้วก็นับ 1 2 ซึ่งมันก็เลยจะเหมาะกับการที่เราไล่ Living Bomb ไล่อันนี้ต่อ แล้วกลิ้งอาจจะกลิ้งหลบอยู่แล้วก็ยิง Fireball ตามไปนะครับ แล้วถ้าหากทุกท่านรู้สึกว่าชีวิตมัน อยากจะให้มันท้าทายกว่านี้ แล้วก็เล่นเล่นเล่นมันกว่านี้นะครับ ผมแนะนำ Orb of Stone นะครับ เอ้ย Orb of Storm พูดผิดOrb of Storm นี่นะครับ จะช่วยให้ สร้าง damage ไฟฟ้าขึ้นมาเป็นวงนะครับ ซึ่งมันใช้ combo กันได้นะ ผมจะไป ทำให้ดูดีกว่าทำให้ดูใน map ดีกว่านะครับ นี่โดยที่ วิธีการใช้ Orb of Storm เนี่ย เราจะมาใช้คู่กับEmber Fusillade นี่นะครับ เพราะว่ามันสามารถเก็บอณูไฟฟ้าหรือว่าLightning ชื่ออะไรนะ อณูไฟฟ้านั่นแหละครับ เราสามารถเก็บอณูไฟฟ้าเข้ามาได้ แล้วก็สามารถใช้ให้มันกลายเป็น skill ชิ่งได้นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ เราวางมาปุ๊บ เรายืนอยู่ในวงแล้วเราไล่ สังเกตดูไหมครับว่าไฟฟ้ามันจะไหลไปใส่มอนนะครับ แล้วหลังจากนั้น กระสุนของผมก็จะชิ่งไปด้วยนะครับ เหมือนเป็น concept พิเศษของธาตุนะครับ มันจะทำให้ ตัว Ember Fusillade นี่ลิงก์ไปกับมอนด้วย และนับเป็นธาตุ Chaos ที่เรายิงออกมาพอดีนะครับ อันนี้ผมใส่ skill ของอื่นอยู่นะครับ ที่ช่วยเคลียร์มอนมันก็จะเลยหน้าตามันจะดูแปลกๆผมถอดออกกันอ่ะ นี่นะครับ เราก็จะเล่นแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ multi-shot แล้วนะครับ เพราะว่าผมไปอัพ node มาแล้ว node แบบว่าตีกระจุยกระจายนะครับ เราก็จะเล่นแบบ เนี่ยมาเราไล่ให้มันกระสุนเยอะแล้วเราค่อยเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าโอ๊ย ถ้ามอนมันเยอะไปนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนนี่เล่นอย่างนี้ครับ ปุ้ง นี่ครับ ตอนนี้ที่ผมเก็บอนูได้มาเพราะว่า snap นะครับ ซึ่งเป็น skill ขั้นสูงกว่าFire Ember Infiltrate กับ Fireball แล้วนะครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้ได้ครับ เละเทะนะครับ เรามาต่อเรื่อง node กันต่อนะครับ <coughs> จากที่เห็นเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ multi-shot แล้ว แต่ว่าผมยังไล่เป็นหลายลูกอยู่ได้ ก็เพราะว่า node พวกนี้ครับ additional spell projectile นะครับ ผมอัพตรงโซนนี้มา ซึ่งมันอัพมันมีแค่ 3 อันนี้ที่จะได้เป็นตัว add ขึ้นมานะครับ อย่างละ 6%นะครับ 6 3 24 นะครับ อันนี้ cast speed ที่ผมอัพเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ แนะนำเมื่อสักครู่นี้หลังจากเราอัพ chaos damage ตรงนี้กับตรงนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาอัพ cast speed เพิ่มเพราะว่าเราต้องพิวมากกว่านั้นนะครับ เราตัวบางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือ node หลักของสาย additional projectile นะครับ คือเรายิ่งอัพเราอัพตรงนี้ให้หมดเลยเพื่อที่จะแบบเนี่ยมันจะมีโอกาสเห็นปะอันนี้คือเกลือนะครับ ตัวนี้คือไม่เกลือนะครับ นี่ไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือแล้วเราก็ ไล่ได้คือเราจะไล่ประมาณ3ครั้ง นะครับเหมือนตอนที่มี multi-shot ตอนที่มี multi-shot เราก็จะไล่ประมาณ3ครั้งเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ10 11ลูกแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไล่นานนะครับเราไล่แค่ประมาณ 2-3 ครั้งก็พอแล้วนะครับ เราก็จะอย่างนี้เลย ต่อไปก็คือ พอเราได้3 node นั้นเสร็จแล้ว ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Fox นะครับเพราะว่า Fox เนี่ยมันจะช่วยให้ ยิงใส่ monster ตัวหนึ่งแล้วกระเด็นออกไปหลายๆตัว นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แบบที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยว่ามันจะชิงออกด้านข้างของ monster ตัวนั้นนะครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้ได้นะครับ ไล่ Living Bomb หลังจากนั้นก็ยิง ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อใช่ครับและอันนี้คือจุดเด่นของ Blood Mage นะครับ Blood Mage เนี่ยเขาจะใช้เลือดในการไล่นะครับ เราจะไล่เวทด้วยเลือดนะครับ คือเนี่ยถ้าเรากดมั่วๆซั่วๆใช่ไหมแล้วเลือดเราไม่พอเนี่ย มันจะทำให้เราเสี่ยงตายได้นะครับชีวิตเพราะฉะนั้นเราอย่าไล่เวทโดยที่ไม่โดนอะไรนะครับเลือดหายเลยเห็นไหม เลือดเราจะหายนะครับแต่เราจะได้คืนมาจากการโจมตีมอนเอาตัวนี้มันบั๊กนี่หว่า เราจะได้มาจากการตีมอนนะครับ จาก node ที่เราอัพของ Blood Mage มานี่เห็นไหมพอเราตีปุ๊บเรายังไม่ต้องเก็บด้วยซ้ำเราก็ได้เลือดคืนมาแล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บเลือดเลือดก็จะเพิ่มแบบเกินนะครับ คือเลือดเราเกินได้นะครับ ต่อมานะครับผมเมื่อกี้เราได้ Ember Infusal กับ Snap ไปแล้วนะครับผมเราก็จะเก็บอนูธาตุได้เยอะขึ้นเราก็ค่อยมาใช้ Orb of Storm อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นการทำให้ skill นี้ทั้งแรงและชิ่งด้วยในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งมันคือ damage หลักนะครับเพราะว่าเทียบจาก
Can't do that here.
ตัวแต้ม DPS แล้วต่อให้ผมถอดอันนี้ออก DPS ของ Ember Fusillade ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันชิ่งด้วยมันก็จะเป็นตัวเคลียร์มอนให้เราที่ดีแต่ว่ามันจะข้อเสียคือมันต้อง set up นานไปนิดนึง นะครับ ต่อไปคือ skill rank ขั้น 12 เอ้ยขั้น 7 ซึ่งขั้น 7 นี่ผมไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเป็นพิเศษ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับสายเราเลยแม้แต่อันเดียวนะครับ ต่อให้เป็น curse เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เรามาใช้อีกทีก็คือ Firestorm ขั้น 11 นะครับ แต่ว่า Firestorm เนี่ยเราจะไม่ได้อัพตอนที่ขั้น 11 แล้วนะครับ เราจะมาอัพก็ต่อเมื่อเรามี สิ่งนี้ครับ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ <coughs> Cast on Crit เหตุผลที่ผมให้อัพ crit ช่วงท้ายๆหน่อยเพื่อที่เราจะมาใช้อันนี้นะครับ Cast on Crit มันจะช่วยให้เราไล่เวทอะไรก็ได้ออกมาหลังจากที่เราตี crit เสร็จแล้ว ซึ่งนั่นแหละครับ ช่วงเวลาที่ Firestorm จะมาช่วยเฉิดฉายให้เรา นะครับด้วยความที่ skill มัน damage ไม่ได้อลังการ แต่ว่ามันใช้ถี่ได้เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะ ใช้ crit ไปเลยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันในตัวอย่างเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้แล้วที่พาไปดูนะครับ ว่า ตอนที่ผมไล่เมื่ออันนี้ครบถึง 100%นะครับนี่ซ้ายบนนะครับ เราก็จะ ไล่ฝนตกขึ้นมาได้ ซึ่งนี่เห็นไหมผมไล่เวทีหนึ่งผมก็ได้มา 172 นะครับ อันนี้ไม่ใช่ 72 นะ อันนี้คือ 172 เพราะว่ามันเต็มมาแล้วนะครับ มันก็จะเลยตกบ่อยอยู่ แล้วมันก็จะช่วยเราเคลียร์มอนได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่เรา snap อัน นี้คือการ snap เพื่อเอาอนูนะครับ คือถ้าเกิดมอนมันติดไฟม่วงๆอย่างนี้เรา snap นะครับ มันจะออกมาเป็นอนูธาตุไฟแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เราก็เก็บไป เนี่ยพอเราเก็บมาใช่ไหมคือเราจะใช้อนูธาตุไฟกับการปล่อย fireball นะครับ แล้วเราก็เก็บใหม่นะครับเพราะ fireball เราติดง่ายมาก ทั้งๆที่ผมไม่ได้ใส่ ignite เลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นี่แล้วผมก็จะเคลียร์บอสแบบนี้ ชิวๆนะครับ เราเคลียร์บอสได้แบบ รูดเดียว เพราะว่าเรา build แต่ damage นะครับ
I need more time. None can oppose me.
พลังป้องกันนี่ปล่อยให้เป็นเรื่องของชุดเกราะล้วนๆเลยนะครับ ตัวเราอะ คือพวกเลือดอะไรพวกนี้คือผมซื้อเกราะมาเน้นอย่างเดียวเลยนะครับ ดังนั้นใครที่เกราะไม่ดีก็ ระวังตุยกันไปด้วยนะครับ สายนี้ตุยง่ายนะครับ เพราะว่าเราใช้เลือดในการ cast ไง แล้ว มอนบางตัวมันตีทะลุโล่ Energy Shield ก็มีนะครับ ต้องระวังให้ดี ต่อไปในส่วนของอุปกรณ์นะครับผม ช่วงแรกผมแนะนำให้ใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่มีคำว่าบวก level of all skill นะครับ จะเป็น all spell skill หรือ all fire spell skill ก็ได้นะครับ เน้น 2 อันนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดสมมุติได้เป็นอย่างนี้ อาวุธหลักผมนะครับ ก็จะเป็นall spell skill 3 ใช่ไหมครับ อาจจะหาได้สัก 1 2 ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเน้นที่ chaos damage เราเน้นได้ทั้ง chaos damage แล้วก็ fire damage เลยนะครับ อันไหนก็ส่งผลต่อ skill นี้ทั้งหมด ทุกอย่างนะครับผม ส่วนประดับส่วนอื่นก็เน้นไปที่ energy shield เน้นไปที่ fire damage chaos damage ได้นะครับผม spirit นี่เอาผมเอามาใช้ควบคู่กันแต่ส่วนใหญ่มันก็จะติดแค่ อันเดียวนะครับ เนี่ยผมจะใช้แค่สองอันนี้ครับ ผมลืมพูดถึง spell spirit เลย อันนี้นะครับจะช่วยเรื่องของ การลด ต้านทาน chaos ของ monster นะครับนี่ด้วย Wither นี่ครับ มันจะเพิ่ม 5%ต่อ stack นะครับผมแล้วมัน stack กันได้นะครับ เลยทำให้มอนจะแพ้ chaos เราหนักมาก นะครับ นี่คือบิวทั้งหมดคร่าวๆ ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ skill หลักซะส่วนใหญ่ แต่ทุกคนสามารถใช้อันนี้ได้นะครับ Solar Orb นี่ Solar Orb Solar Orb ก็นับเป็นไฟม่วงนะครับ เราจะสามารถ อัญเชิญมันมาช่วยทำ damage ได้อยู่นะครับสำหรับ monster ที่อยู่เป็นที่นี่มันแพ้เรามากๆนะครับ เพราะเราจะ stationary แบบอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ ช่วยๆกันทำ dam โป๊ะๆไปนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำบิวสาย Black Flame นะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้ การไกด์นำทางจนกว่าจะจบ End Game ที่ดีนะครับผม หวังว่าทุกคนจะสามารถผ่าน End Game ได้นะครับโดยนักเวทสุดแรงที่บอบบางและเบียวแบบนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้มาเยอะๆนะครับแล้วก็ Black Flame นี่จุดแนะนำที่ผมอยากแนะนำที่สุดก็คือทำ damage เยอะๆนะครับพยายามเปลี่ยนอุปกรณ์อาวุธบ่อยๆเกราะนี่เอาแค่เน้น Energy Shield กับเน้นกันธาตุก็เพียงพอนะครับเน้นกันธาตุกับ Energy Shield พอแล้วนะครับที่เหลือคือถ้าเกิดมันบอกว่าได้ damage เมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นเลยครับคว้าทุก damage ที่มีนะครับ build นี้อย่าเจอมอนดีที่สุดนะครับเห็นหน้ามอนปุ๊บมอนต้องหายตัวนะครับไม่งั้นเราจะหายแทน ขอบคุณครับบ๊ายบาย เจอกัน ไปแล้ว รับชมไลฟ์สดก่อนใครได้ที่ Nkioo Channel